ประเทศไทย มีแหล่งหลากหลายไม่รู้จะฟังจะเชื่อใคร
ก็ทำเรื่องง่ายเนี่ยให้มันยาก อาจจะมีการร่วมทุนกับเอกชน
คนมันบอกว่าขาวที่เหลือบอกเหลืองแดงดำฟ้า
อย่าให้เห็นนะครับ ว่าไปร่วมลงทุนกับเอกชนและให้เขาขายโฆษณาเอาไปแดกกันน่ะ
แต่ความจริงนั้นนะมันมีอยู่ได้แค่อันเดียว
เท่ากับว่าเอกชนเนี่ยแทนที่จะลงทุนให้เต็มที่
ลองมาฟังฉันมาพูดมาคุยมาคิดกันแล้วเธอจะรู้เท่าทันทุกเรื่องเล็กเรื่องใหญ่
แล้วก็ขายโฆษณาได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็กลายเป็นว่าเอาภาษีเราไปช่วยเขาลงทุนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่าให้เห็นแบบนั้นนะครับ
ใครจะหลอกเราจะโกงจะกินบนหลังเราก็ทำไม่ได้
ผมบอกให้
เพราะพวกเรา
นอกจากนั้นยังมีเรื่องฟุตบอลโลก <laughs> หลายท่านอาจจะไม่สนใจนะเพราะว่าไม่ได้เป็นแฟนฟุตบอลแต่ขณะนี้แฟนฟุตบอลในประเทศไทยกำลังตั้งคำถามแล้วครับว่ากำลังจะมีฟุตบอลโลกเนี่ยวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนเนี่ยนะจนวันนี้แล้วอีกยี่สิบวันเนี่ยยังไม่มีวี่แววเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะได้การได้รับการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกหรือไม่ ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียอ่ะดูว่าแผนที่ขณะนี้มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นนะกับเมียนมานะครับที่ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดทั้งนี้ทั้งนั้นมันติดปัญหาอะไรท่านผู้ชมครับมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยท่านผู้ชมครับอืม ก็ต้องเล่าเรื่องนี้ย้อนไปให้ลึกให้ซึ้งกันเลยทีเดียวนะ คือต้องย้อนกลับไปถึงฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับที่ประเทศบราซิลอ่าสองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่เนี่ยก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับแต่ปี ห้าห้า เนี่ยครับก็เกิดเรื่องขึ้นนะโดยบริษัท อาร์ เอส เนี่ยครับไปประมูลซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมาไว้ล่วงหน้า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับก็หวังจะผูกขาดฟุตบอลโลกนะครับแล้วเอาไปฉายในช่องเคเบิลทีวีของตัวเองเก็บตังค์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านในประเทศไทย ถ้าเป็นอีแบบนี้นะมันครับฟุตบอลโลกก็จะไม่ใช่กีฬาแห่งความเท่าเทียมอีกต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันครับกีฬาของโลกมนุษยชาติทั้งโลกเนี่ยนะมันควรเป็นความเท่าเทียม เข้าถึงได้ทุกคนทุกไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไรถูกต้องไหมครับนะปรากฏประเทศไทยก็ไม่มีกฎหมายในการควบคุมตรงนี้ก็เป็นช่องว่าง อาร์ เอส ก็หาโอกาสตรงนี้ นะเพื่อแสวงหาผลกำไรดังที่ว่า ปรากฏว่านั่นเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะมันครับก็ไม่สามารถจะปล่อยเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้ก็เป็นเหตุให้กสทช.ต้องออกประกาศกสทช.ออกมาท่านมันครับเรียกว่าเป็นประกาศเรื่องหลักเกณฑ์รายการโทรทัศน์สำคัญเมื่อปีห้าห้า หรือที่เรียกกันว่ากฎมัสแฮปนะประกาศให้กีฬาสำคัญเนี่ยเจ็ดประเภทจะต้องมีการถ่ายทอดสดให้มวลมนุษยชาตินะหรือมวลมนุษยชนไทยเนี่ยนะได้รับชมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเนี่ยนะ ได้โดยเสมอภาคนะนั่นก็คือนะต้องเป็นการถ่ายทอดสดฟรีไม่มีการเก็บเงินท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมครับส่วนจะไปขายโฆษณาอะไรนั้นมันก็เรื่องของท่านแต่การถ่ายทอดสดนั้นจะต้องเข้าถึงนะทุกคนในประเทศไทยกีฬาเจ็ดประเทศเจ็ดประเทศเจ็ดประเภทดังกล่าวเนี่ยนะได้แก่หนึ่งนะกีฬาซีเกมกีฬาคนพิการนะอาอาเซียนนะกีฬาเอเชียนเกมกีฬาคนพิการเอเชีย นะหรือกีฬาโอลิมปิกนะหรือกีฬาพาราโอลิมปิกก็แล้วแต่และสุดท้ายเนี่ยนะนั่นก็คือฟุตบอลโลก นะก็อยู่ในเจ็ดประเภทนี้ ดังนั้นท่านผู้ชมครับพอออกกฎ must have ออกมาแบบนี้ฮะก็ปรากฏว่า อาร์ เอส ก็ไม่สามารถจะนะเก็บเอาฟุตบอลโลกเอาไว้เป็นของตัวเองแล้วไปถ่ายทอดในช่องเคเบิลตัวเองนะแล้วเก็บตังค์ประชาชีทั้งหลายเนี่ยให้มาดูในช่องตัวเองทีนี้ก็มีปัญหาแล้วครับเพราะว่า อาร์ เอส นี่ออกเงินซื้อไปแล้ว <laughs> ครับแล้วกสทช.ออกกฎตามทีหลังก็ไปฟ้องศาลปกครองนะ ปรากฏว่านะฮะฟ้องกันไปฟ้องกันมากินเวลาเกือบกระทั่งใกล้จะถึงฟุตบอลโลกปีห้าเจ็ดแล้วนะสิบเอ็ดมิถุนาเนี่ยนะครับก็มีคำปกคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดครับพิพากษาให้เพิกถอนประกาศของกกสทช.ดังกล่าวนะฮะเฉพาะกรณีของ อาร์ เอส เท่านั้นก็พอดีฮะช่วงนั้นมีการรัฐประหารขึ้นมาแน่นายประยุทธ์เนี่ยเขากำลังจะคืนความสุขให้ประชาชนนะฮะตรงนั้นนายประยุทธ์ก็ทำได้เห็นไหมฮะง่ายๆเลยนะครับก็จัดการสั่งให้กสกสทชเนี่ยฮะ นำเงินกองทุนวิจัยพัฒนา ซึ่งมีอยู่แล้ว ถูกไหมครับฟังให้ดีนะเงินกองทุนวิจัยพัฒนานี่มีอยู่แล้วปรากฏว่าประยุทธ์สั่งเลยนะจำไม่ได้ว่าออกม สี่สิบสี่หรือเปล่าแต่อาจจะไม่จำเป็น ตอนนั้นประยุทธ์เขาถือรัฐาธิปัตย์นี่เขาสั่งเลยครับให้กสทชเนี่ยเอาเงินกองทุนดังกล่าวเนี่ยมาชดเชยให้ อาร์ เอส แล้วสุดท้ายฮะ คนไทยก็เลยนี่แหละครับเหมือนกับว่าคสช.ได้คืนความสุขให้กับคนไทยก็ได้หน้ากันไปเวลานั้น ทีนี้กฎดังกล่าวก็ยังอยู่ใช่ไหมครับจนกระทั่งมาถึงนี่นะครับปีหกหนึ่งฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่ง ใช่ไหมครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย พลังประชารัฐเนี่ยเขากำลังเนื้อหอม นะครับกำลังจะเข้าสู่การเลือกตั้งปีหกสองแล้วก็เล็งเห็นแล้วว่ามีสวสองร้อยห้าสิบมีรัฐธรรมนูญลักษณะแบบนี้โอ้โหกลไกรัฐนี่เอื้อประโยชน์ทุกอย่างแถมยังเลือกตั้งนะภายใต้อำนาจคสช.ด้วย นะท่านผู้ชมครับเออดังนั้นเนี่ยนะมาโอกาสที่จะเป็นรัฐบาลสูงดังนั้นตอนนั้นเนี่ยเนื้อหอมมากมันมีกฎมัดแฮปอยู่แล้วนะจะทำเรื่องนี้อย่างไรประวิตรก็นะเรียกนายทุนนะ มาคุย นายทุนทั้งหมดวันนั้นมาคุยเนี่ยหกรายใช่ไหมครับเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี นะกัฟเอเนจี คิงพาวเวอร์บางจากไทยเบฟนะไทยเบเวอเรจเบียร์ช้างเนี่ยนะนะครับนะแล้วก็ ระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือ บี ที เอส ตอนนั้นยังไม่มีปัญหานะเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม ก็เรียกมาคุย แล้วก็แถมเงินกองสลากนะเข้าไปให้อีกนิดหน่อยปรากฏว่านายทุนเหล่านั้นครับยินดีบริจาคเงินนะช่วยกันคนละ สองสามร้อย ล้านในที่สุด ก็สามารถจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมชาวไทยทั้งหลายเลยนะฮะได้ดูกันได้ทั่วทั้งประเทศไทย นะครับอ่ะนั่นคือปีหกหนึ่งแต่ทีนี้ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกพอมาปีนี้ <laughs> เห็นไหมฮะ มันไม่มันไม่ง่ายซะแล้วนะเพราะบารมีมันไม่เหมือนกันเมื่อเมื่อตอนนั้นนะ วันนี้จะเรียกนายทุนมาลงทุนให้นายประยุทธ์นายประวิตรอีกเนี่ยนะฮะ มันไม่ได้และกฎ must have นี่มันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนหลายแขนงเนี่ยนะไปพาดหัวว่านายประยุทธ์สั่งนะให้ถ่ายทอดสดนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ใช่ไหมครับมันเป็นเรื่องของกฎหมายเก่าที่มันค้างคาอยู่และต้องปฏิบัติตามนั่นหมายความว่ายังไงก็ตาม ฟุตบอลโลกเนี่ยนะนะถ้ามีคนเอา ลิขสิทธิ์เข้ามาถ่ายทอดในประเทศไทยเนี่ยนะจะต้องฟรีนะล่าสุดนี่เขาบอกว่าบอร์ดกสทชเนี่ยประชุมกันไปรอบนึงแล้วปรากฏว่านะเงียบกิ๊บนายทุนทั้งหลายนี่ท่านมันครับก็มีอาการบอกว่า ไม่ซื้อไม่เอาไม่ถ่ายทอดนะทั้งๆที่ใจนี่เห็นเม็ดเงินนะมันครับซึ่งผมบอกนะครับว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องยากเย็นแสนเข็ญอะไรนะมันครับแล้วการเอากีฬาลักษณะฟุตบอลโลกเนี่ยนะเอามาถ่ายทอดสดให้คนไทยดูฟรีทั้งประเทศแล้วเก็บเงินโฆษณาเนี่ย ไม่ใช่มันไม่มีกำไร เมื่อก่อนแต่ไหนแต่ไหนแต่ไรเนี่ยนะครับประเทศไทยทำมาอย่างนี้มาโดยตลอดถ่ายทอดช่องเจ็ดบ้างช่องห้าช่องเก้าช่องสามอะไรก็แล้วแต่ทำไมครับปรากฏว่าเอาโฆษณามาลงก็กำไรกันดีอ่ะ มันมีปัญหาตรงตั้งแต่มันเริ่มมีเคเบิลทีวีนี่แหละ นะจะเอากันให้เข้มข้นกันไปเลยกำไรนิดๆไม่อยากได้อยากจะได้แม่งสองเด้งทั้งโฆษณาทั้งค่า pay per view ใช่ไหมฮะอ่ะก็เลยตั้งนะสงวนท่าทีเอาไว้แบบนี้แต่ทีนี้ครับก็เล่นแง่กันมาจนถึงเนี่ยฮะเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบวัน นะจะเอายังไงนะฮะก็เท่ากับบีบให้รัฐบาลนายประยุทธ์ต้องรีบตัดสินใจสุดท้ายท่านครับขณะนี้เนี่ยล่าสุดมีการประชุมกันที่บอร์ด ที่กสทชนะ ก็มีข่าวออกมาว่าอาจจะใช้เงินกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมก็แบบเดียวกับนะตอนที่ ฟุตบอลโลกบราซิลปี สองพันสิบสี่ ใช่ไหมฮะ ที่ อาร์ เอส เนี่ยโดนระงับไปแล้วนายประยุทธ์ก็สั่งให้เอากองทุนเนี้ยมาจ่ายค่าลิขสิทธิ์และก็ถ่ายทอดให้ประชาชนชมผมว่าไม่เห็นจะหนักหนาอะไรโดยเฉพาะค่าลิขสิทธิ์เนี่ยตอนแรกบอกอยู่ที่ว่า ตอนแรกเนี่ยบอกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านแต่ล่าสุดเนี่ยนะเห็นการกีฬาแห่งประเทศไทยออกมาแล้วนะว่าอาจจะไม่ถึงพันล้านซะด้วยซ้ำ นะอนุมัติงบงบลับให้ทหารเอาไปใช้กันได้ สามพัน ล้านง่ายๆเนี่ยงบกลางมีอยู่เป็นแสนล้านเนี่ยนะครับตัดมาสักห้าร้อยล้านพันล้านเนี่ยให้ประชาชนไทยได้ดูฟุตบอลฟรีกันเนี่ยนะฮะมันจะมีปัญหาอะไรกัน นะแต่ทีนี้มันก็ทำเรื่องง่ายเนี่ยให้มันยาก นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นล่าสุดเนี่ยบอกว่านะอาจจะมีการร่วมทุนกับเอกชน นะโดยให้เหตุผลว่านะเพื่อที่จะประหยัดงบ นะ ราชการ <laughs> ย้ายเห็นนะครับว่าไปร่วมลงทุนกับเอกชนและให้เขาขายโฆษณาเอาไปแดกกันน่ะ นะครับเท่ากับว่าเอกชนเนี่ยแทนที่จะลงทุนให้เต็มที่แล้วก็ขายโฆษณาได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็กลายเป็นว่าเอาภาษีเราไปช่วยเขาลงทุนอีกครึ่งนึงเนี่ยอย่าให้เห็นแบบนั้นนะครับผมบอกให้ประกาศไปเลยสองเงื่อนไขนะครับหนึ่งรัฐลงทุนทั้งหมดนะเพื่อให้คนไทยดูฟุตบอลโลกไม่ได้เดือดร้อนคุณทำประชามติก็ได้นะว่าประชาชนไทยเขายินดีไหมจะเอาภาษีเข้าไปจ่ายเรื่องนี้ ไม่ต้องให้นายทุนเข้ามายุ่ง ตัดมันออกไปเลยนะครับหรือไม่ท่านมันครับอ่ะถ้านายทุนอยากจะซื้ออยากจะลงทุนนะครับนะมันมีกำไรอยู่แล้วไอ้พวกนี้เงินบาทยี่สิบบาทมันก็อยากได้นะสันดานอย่างนี้ท่านมันครับถ้าประกาศชัดเจนแบบนี้บอกมึงเอาไปเลยมีสองเงื่อนไขหนึ่งรัฐลงทุนทั้งหมดไม่งั้น มึงก็ซื้อเอาเลยเต็มที่แล้วมึงก็ไปขายโฆษณาเอามีเงื่อนไขแค่สองข้อแค่นี้เลือกเอา นะถ้านายประยุทธ์จริงใจกับประชาชนนะไม่เอื้อนายทุนในงานนี้เพื่อหวังว่าจะให้เขาตอบแทนคุณเพื่อจะไปตั้งพรรคใหม่นะคุณต้องทำแบบที่ผมพูด รอดูนะครับว่าเรื่องฟุตบอลโลกจะเป็นอย่างไร
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดีทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสอง สามแปดสี่ หนึ่งสองสองสอง หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong สอง line ID mrdeedong สาม หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง มิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่มจะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับหรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ